ไปแม่นครับผม แต่แต่แต่มีแบบมีมีช่วงที่ว่าปรับตัวในช่วงแรกๆที่อาจจะแบบว่ามีน้ำครับแต่ช่วงนี้ก็โอเคครับผม
ใช่ อืม
แล้วก็ในส่วนที่ของของมาของที่ว่าอยากเอ่อได้เข้ามาอยู่ในโตเกียวแล้วก็รู้สึกว่า
เออ
คือ ฟัง เอฟ ซี โตเกียวทุกคนนี่คือเขาบ่ได้เขาบ่ได้ฮักแค่คนคนเดียว
นักร้องอ่า
เขาแต่เขาฮักเบิดทุกๆคนที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันบ่ว่าสิ ทุกคนอ่ะ มันบ่ว่าสิคนขับรถจนไปฮอดหยังก็คือคือเขาฮักร่วมกันเบิดแม่นครับผมบ่ว่าสิแดนเซอร์กับในมีบ้านฮักนำเขาที่บ่คิดว่าสิมีนะครับผมทุกๆคนทุกๆพี่ๆแม่ๆทุกคนก็
แม่ อืม
โอบกอดโอบกอดพวกเราไว้ด้วยความอบอุ่นนะครับผมก็และเฮ็ดให้การทำงานในจุดนี้ก็ สำบายใจแล้วก็มีแรงที่สิสู้ต่อในทุกๆมื้อแล้วก็ในทุกๆ อี พี หรือทุกๆไอ้เพลงตื่นนี่ก็สิบ่ค่อยมีปานใดนะครับผมเพราะว่า
มีแห้งเตือนบ่
มักนอนมักนอนหลายขยันนอน
น้ำ แต่
อืม
นี่
แต่แต่ตื่นครับแต่ตื่นอยู่
อืม
ตื่นอยู่นะครับผม
คำคำถามคืออย่างนะครับ
จากก็ทุกคนแบบ
ลืมแล้วค่ะตอนนี้ลืมแล้ว
ไม่จริงๆแล้วค่ายเพลงของเรานะมันเป็นคำว่าค่ายเพลงก็คือมันเป็นเรียลลิตี้เนาะเราไม่ได้จะกำกับว่าคนนี้มาร้องเพลงจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามคนนี้เป็นแดนเซอร์จะต้อง เต้นอย่างเดียวเราดูทุกคนเราดูเป็นแบบ
อืม
มันเป็นเหมือนช่องช่องทีวีช่องหนึ่งอ่ะ
เราดูเป็น personality ก็คือแบบดูทุกทุกอย่างในร่างกายของคุณก็คือหมายถึงว่าคุณแบบคุณส่งดีเล่นละครไหนก็ได้เป็นเอ็มวีเห็นเปล่า
เออ
ถามว่าทำไมวันนี้พี่อาร์ตถึงได้ไปเล่น เอ็ม วี เพราะว่าพี่อาร์ตเขาผ่านการเล่นละครมาหลาย อี พี แล้วแล้วบอส
ใช่
เชื่อว่าทำได
แล้วบอสเชื่อ้ว่า
เรามีการทดสอบก่อนเด้
เขาสามารถที่จะเล่น เอ็ม วี กับน้องยูกิได้แน่นอนเพราะว่าเขาผ่านการฝึกหัดในกลุ่มปิดมาแล้ว
อืม
อันนี้คือผ่านการคิดการกรองมาแล้วนะคะ
อืม
บ่แม่นมาแบบหมดส่วนซึมหาได้พี่น้อง
ใช่
อะไรแบบนั้น
ก็คือเรามองว่ามันจะเล่นได้แน่นอนแหละ
ใช่
acting น่าจะได้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเป็นพระเอกก็เป็นได้แล้วโอเค
อืม
ห้องไห้มันก็ห้องได้มันซักลงพื้นมันก็ซักได้
อ่า
มันว่ากัน เหตุนั้นคือทุกอย่างพระนางคอยกลับไปย้อนดูว่าพระนางคอยน่ะเล่นยากกว่า เอ็ม วี วันนี้อีก
ใช่
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้า เอ็ม วี ถ้าพระนางคอยเล่นได้ เอ็ม วี ก็คือจบ วันนี้ก็เลยได้รับบทพระเอก เอ็ม วี ของเพลงบอสวันนี้
ขอบคุณค่ะ
แบบจับจูดแบบเซอร์ไพรส์แบบ ไม่ที่เราเซอร์ไพรส์นี่เราไม่ต้องการอะไรเราต้องการดูความพร้อม
อืม
ค่ะ
เราสามารถ
ประมาณว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเราบอกว่าพรุ่งนี้คุณจะเล่น เอ็ม วี เนี่ยคุณจะเล่นได้ไหมเขาก็เล่นได้นี่คือสิ่งที่เราวางแผนไว้ กับน้องโกกีเขาเป็นคนคิดเรื่องนี้
ไม่หรอกเราเราเราดูคนเราดูแบบว่า
เราบอกว่าบอสจะเล่นเองแต่ว่าเล่นได้อย่างเดียวนะบอกตรงว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าลองโยนไปที่เล่นได้ไหมสิถ้าเราว่าบ่ได้เมื่อยบ่พร้อมอะไรก็คือไม่ได้เล่นแต่เขาบอกว่าเล่นได้เลยไปเลย
ก็ไป
เขามีความพร้อม คือเหมือนที่พี่เดี่ยวพูดนั่นแหละว่า คน คนเราอะค่ะ เราเราจะรอแค่โอกาสไม่ได้เราต้องพร้อมตลอดเวลา คืออย่างเช่นถ้าถ้าเมื่อวานบอสถาม แล้วถ้าพี่อาร์บอกว่าบอสครับผมขึ้นประมั่นใจแต่ครับผมบกล้าเล่นดอกบอสก็ไม่บายนะ ก็ไม่ได้ให้เล่นนะ
ไม่ว่าไม่ได้เล่น
แต่พี่อาร์ตเขามีความแบบ อุ๊ยอีรีบอครับอีรีบออีรีบอดีแบบคือนางมีความอยาก challenge ทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้ไหมแต่ขอมาก่อนอ่ะมาก่อนเป็นคนที่พร้อมคว้าโอกาส
แล้วเราต้องหมายถึงว่า โอกาสเนาะเวลาคนที่ปฏิเสธแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่
มันจะมีอีกไหมใช่
เออคันคันปฏิเสธเขาเทียร์หนึ่งแล้วอะเทียร์สองเขาซิส่วนอยู่ดีเขาจะบอก
นี่แหละก็เป็น
เออ
ที่มาที่ไปของของการที่เล่นพระเอกบีฝากติดตามด้วยแบบอาร์ตร้องจริงแล้ววันนี้แบบ
ใช่ เราก็ผลักดันคนตามคุณภาพแล้วก็ตามความสามารถอย่างเช่นวันนี้นะคะเหมือนกันแบบบอสก็เลยแบบว่ามองเห็นความสามารถของเขาทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะบอส
อ่ะ อืมอืม อืม ก็
ก็เลย
ก็เลยชื่นชอบ
อ่า
ชื่นชอบแหละ ประทับใจ โกกีเขาจะบอกอีลีบอกเขาจะว่าตกใจตี
ก็ตกใจดอก
เอาวังซีซา
ทุกคนก็ก็มีหูมีตาอยู่
เอาวังซีซาอย่างที่เหมือนค่ายค่ายเพิ่งโพสไปตอนกลางวันนะว่า จากแดนเซอร์อะไรแบบยังอ่านตามดู อ่านตามโจทย์ดูเขาจริงจะมาต้องบอกไปผิดไปตัวจิตตัวแดน
พอตอนนี้
ใช่เพราะตอนนี้คนสงสัยมากว่าหมายถึงใครแล้วลุ้นว่าใครที่โพสต์ถึงและใครที่จะเป็นแดนซ์ซึ่งเลื่อนตำแหน่งกลายเป็นศิลปิน
เป็นยังไงอะไรยังไง จากแดนเซอร์ขยับเลื่อนตำแหน่งสู่นักร้องค่ายเพลง
เออ
ก็คือจากดินสู่ดาวนะคะ
อู้ ก็คือว่าวันนี้เราจะมาถามว่า ถามว่าเต้นก็อาจจะเหนื่อยอยู่แล้วเนาะ เต้นมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละแต่ละวันมันมีท่าท่านี้ วันนี้ถ้าถ้าแบบว่าทางค่ายเพลงหรือบอสจะถามว่าถ้าจะมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
อืม
อาร์ตจะทำได้ไหม
เฮ็ดได้ครับ
อืม
ตำแหน่งอะไรอันนี้ไม่ได้พูดตำแหน่งอะไรนะแต่ว่าถามว่าเป็นศิลปินแดนเซอร์อยู่แล้ว
อืม
ถ้ามีตำแหน่งเพิ่มให้อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งมันอาจจะเหนื่อยขึ้น แน่นอนแหละผลงานมันก็น่าจะมีแต่ว่ามันก็ต้องต้องต้องเหนื่อยถามว่าจะรับไหมตำแหน่งเพิ่ม
แน่นอนครับ
ชอปเปอร์ล่ะ
แน่นอนครับ
แต่แต่ก็คือตำแหน่งหลักคือแดนเซอร์
ตำแหน่งหลักของคุณคือแดนเซอร์
อ่า
เราเป็นหน้าที่หลัก
เพราะเพราะว่าคุณ คุณมาจากแดนเซอร์
อ่า
อืม
แน่นอนแหละถ้าเกิดคุณมาแบบอื่นคุณอาจจะเป็นแบบอื่นถูกไหม
อ่า
ครับ
เพราะซีแกมก็มาซีแกมก็ไม่สามารถเต้นได้เพราะเขามาเป็นนักร้องโดยตรงแต่พวกเธอทั้งสองคนมาเป็นแดนเซอร์โดยตรงถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วถึงถามว่าวันนี้ถ้ามอบตำแหน่งให้ทั้งสองคนเพิ่มจะรับไหม
อืม อืม
รับครับ
ทำได้ไหม
ได้ครับ
เฮ็ดได้ครับ
ตำแหน่งอะไรดีโกกี
ตำแหน่งอะไรดีอุ้ยจะร้องไห้
อืม
เออ
ไม่
ก็ตามความสามารถเขา
จะบอกเลยว่าหลายๆคน ทำไมมันถึงมันถึงพิเศษว่าเราไม่เคยประกาศรับสมัครนักร้องชาย
ไม่เคยเลย
เรามีจุดแข็งของเราคือไม่เคยประกาศรับสมัครนักร้องชายเลย
ใช่
ไม่เคยนะไม่เคยเลย
เขามาขอสมัครเยอะมาก
ขนาดคนมาขอแบบเสียงดีแค่ไหนก็ไม่รับ
เคยมีผลงานอะไรมาแล้วก็ไม่ได้รับ
ใช่เพราะว่าเชิด
อืม
อ่า
อืม
เอาสรุปว่าจะให้ตำแหน่งอะไรเขาคะบอส
ก็ ศิลปินโตเกียวมิวสิค
อ่า
ว้า ว
ก็เป็นศิลปิน คนหนึ่ง หรือสองคนวันนี้ที่ เป็นแดนเซอร์อยู่แล้วเต้นอยู่แล้ว โอเคคุณมีตำแหน่งคุณอยู่แล้วหนึ่งตำแหน่งตำแหน่งหลักของคุณตำแหน่งที่คุณจะได้รองมาคือเป็นนักร้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค
ใช่
หมายถึงว่าน้องน้องมีสิทธิ์ที่จะมีเพลงเป็นของตัวเอง
ต้องมี
ไหม อ่า
เพราะคอนเซ็ปต์ของโตเกียวมิวสิคคือมีเพลงให้กับ
ใช่
ศิลปิน
ศิลปิน
เขาจะมีเขาจะมีตำแหน่งคือผู้กำกับและนักแสดงทับใช่ไหม
อืม
อันนี้คือแดนเซอร์ทับศิลปิน
อ่า
ไม่ใช่ศิลปินทับแดนเซอร์นะแดนเซอร์ขึ้นก่อนและทับศิลปิน
ตอนนี้แม่แม่บ้านฮักก็คือเตรียมรอปั่นวิวเพลงแล้วนะคะเขาก็จะกดดันเราว่าบอสคะเพลงออกเมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่คะ
รอก่อนเนาะลีโอไม่ออกเลยเนาะซีเกมอะไรไม่ออกเลย
เออ อ่ะ ถามความรู้สึกหน่อย
วันนี้ได้เป็นได้คือมีตำแหน่งศิลปเอ่อศิลปินเพิ่มไปอีก
ได้ครองตำแหน่งป๊าด มือนี่ขึ้นเวทีเป็นตำแหน่งศิลปินที่รู้ใช่ไหมบัดนี้
สองสายสองสายสะพาย
ใช่
โอ้
นักร้องหนุ่ม
เอาแล้ว
ไม่ใช่แดนเซอร์หนุ่มนะอันนี้คือ ต่อไปนี้คุณจะเป็นนามสกุลโตเกียวมิวสิคแบบศิลปิน
ใช
อืม่
อ๋อขอบคุณครับ
ที่ทั้งร้องทั้งเต้นได้
ใช
คือ
่
สำหรับตัวชอปเปอร์เอง <laughs> สิ่งที่สิ่งที่สิ่งสิ่งที่คิดไว้ว่าอยากให้มันเป็น สิ่งที่คิดไว้ว่าอยากให้มันเป็นคือ ตอนแรกที่อยากเข้ามาคืออยากมาเป็นศิลปิน
อืม
อืม
เพราะด้วยความที่เป็นความฝันของชอปเปอร์เองแต่ว่า เออเราเลือกที่จะแบบ
ไม่ใช่ คน คนสวัส
<laughs> เรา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 เลือกที่จะแบบว่าเออทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเข้ามาอยู่ในโตเกียวมิวสิกใช่ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าอยากทำในสิ่งที่ตัวเองรักให้กับคนที่เห็นอะกว้างขึ้น
ตรงนี้
อืม
ให้เขาเห็นในศักยภาพของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอปึ๊บ พอเราได้เข้ามาทำงานเป็นแดนเซอร์ผมก็ มีความหวังเล็กๆว่า บอสจะมองเห็นถึงศักยภาพถึงเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วอาจจะมอบโอกาสนี้
อืม
มอบโอกาสให้ได้ร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
และซึ่งมันเป็นไปตามที่ที่ที่ตัวผมคาดหวังไว้แล้วก็ตั้งใจไว้ที่ที่อยากจะมาทำตรงนี้
อืม
ครับผมก็ขอบคุณบอสมากๆครับที่ที่ให้โอกาสเสมอแล้วก็ขอบคุณที่